ธรรมจักรมหาสูตรมหัศจรรย์ สูตรทุกสูตรทฤษฎีทุกทฤษฎีที่มีในโลกนี้โลกอื่นตลอดจนมหาอนันตจักรวาลเท่าที่เคยมีมหาสูตรมาแล้วในอดีตกาลปัจจุบันกาล หรือแม้กระทั่งในอนาคตอันนานไกล ไร้ที่สิ้นสุดก็ตาม จะไม่มีมหาสูตรหรือเอกอัครทฤษฎีอันใดเทียบได้เท่า มหาสูตรธรรมจักรของพระพุทธองค์ มหาสูตรธรรมจักรนี้วิเศษสูงสุดครอบคลุมสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่ารูปธรรมนามธรรม ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือทฤษฎีไว้โดยสิ้นเชิง จึงนับได้เต็มปากว่า สูตรธรรมจักรที่ตกทอดกันมาเก่าแก่โบราณของพระพุทธองค์เป็นมหาสูตรครอบอนันตจักรวาลและกาลเวลาอย่างจริงแท้แน่นอน ถ้าใครมีเครื่องเดินทางในกาลเวลาย้อนดูอดีตเมื่อ 2,600 ปีก่อน จะพบความจริงว่า ในการเทศนาสอนสั่งสัจธรรมของพระบรมศาสดา พระองค์ไม่มีอุปกรณ์การสอนล้ำยุคนำสมัยใดๆเลย ทุกครั้งที่ทรงเทศโปรดชนชาวชมพูทวีป จะทรงประทับนั่งอย่างมีระเบียบอยู่กับที่ แล้วตรัสสอนด้วยพุทธวาจา ขณะตรัสถึงวงจรแห่งสุญญัง อันเป็นมหาสูตรนั้น พระองค์ทรงเอ่ยเปรียบเทียบสุญญังด้วยสิ่งต่างๆที่มีรูปลักษณะกลมๆซึ่งทุกคนที่นั่งฟังเทศเคยพบเจอ และจำติดหูติดตา ถ้าตรัสเมื่อไหร่ทุกคนย่อมนึกเห็นภาพได้ในทันทีเช่นล้อเกวียนลูกมะขามป้อม ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ตลอดถึงภาชนะทรงกลมๆอื่นๆขณะตรัสถึงสิ่งกลมๆนั้น จะทรงยกพระหัตถ์และงอนิ้วจรดกันเป็นรูปวงกลมยกให้ทุกคนดู สิ่งที่ทรงโปรดจะตรัสถึงเพื่อประกอบในการเทศบ่อยครั้งที่สุดคือ วงล้อ เพราะละไม้คล้ายมหาสูตรแห่งสัจธรรมที่เคยลิขิตเขียน วงล้อเป็นสิ่งที่ชนชาวชมพูทวีปทุกระดับชั้นทุกวรรณะทุกเพศวัย ต่างคุ้นชินในตาดี พวกเขา ย่อมสามารถสร้างจินตนาการประกอบการสดับฟังได้ถูกต้องโดยไม่ต้องเห็นของจริง สำหรับการขีดเขียนเป็นสูตรเป็นแผนผังจริงๆก็คงมีขึ้นเป็นส่วนพระองค์โดยเฉพาะในกลุ่มสงฆ์สาวกใกล้ชิดและนักปราชญ์ผู้รู้เท่านั้น การต่อมา มหาสูตรธรรมจักรจึงเป็นเสมือนเครื่องหมายของพระพุทธศาสนา และเครื่องหมายนั้นจึงมีลักษณะกลมๆคล้ายวงล้อรถ หรือล้อเกวียน มีรัศมีหรือไม่มีรัศมีแบบดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ว่างเปล่าหรือมีลวดลายงดงามมีศิลปะแบบไทยจีนแขกฝรั่ง มีบ้างเป็นรูปปั้นรูปภาพที่ชนชาติต่างๆได้สรรสร้างขึ้นโดยไม่จำกัดความเป็นพุทธศิลป์ มหาสูตรธรรมจักรจึงมีลักษณะต่างๆมากมายหลายหลาก ทว่าทุกรูปแบบก็ล้วนถูกต้องเพราะ แกนในของธรรมจักรก็คือ วงจรเวียนวนแห่งศูนย์ยัง อันเป็นมหาสูตรครอบมหาอนันตจักรวาลทั้งสิ้น ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใดเลย สำหรับรัศมีที่พระเศียรของพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นรูปเขียนหรือรูปปั้นรูปที่หล่อขึ้น เจตจำนงของผู้สร้างสรรค์สมัยโบราณต้องการสื่อความหมายถึง ศูนย์ยังแห่งจิตหรือธรรมจักรนั่นเอง อย่างไรก็ดีรัศมีของอภิมหาพลังจิตจะเปล่งประกายรุ่งโรจน์โชติช่วงเป็นฉับพลันรังสี จากพระเศียรของผู้เข้าสู่ศูนย์ยังแห่งจิตได้จริงๆเช่นกัน เพราะพระเศียรเป็นที่ตั้งของดวงจิตใหญ่ของแต่ละชีวิต รังสีนี้อาจปรากฏเป็นครั้งเป็นคราวหรือตลอดไป จะเลือนลางหรือชัดเจนก็สุดแท้แต่พลังความหนาแน่นของจิตผู้นั้น ส่วนของพระพุทธองค์จิตรกรหรือมัณฑนากร ผู้เขียนผู้รังสรรค์รูปวาดรูปปั้น ต่างก็รู้ได้ถึงฉับพลันรังสีด้วยสัญชาตญาณการนึกรู้ และเหมือนกันทั่วโลกโดยไม่ต้องสอนสั่งหรือเลียนแบบกันเลย น้อยนักที่จะมีใครเขียนหรือปั้นรัศมีแห่งจิตให้เปล่งประกายเรืองรอง จากที่ที่ไม่ใช่พระเศียร ซึ่งนั่นก็คือการเข้าใจผิดถนัด เพราะใครก็ตามที่เคยบำเพ็ญเพียรทางจิตย่อมทราบดีว่า สถานีหรือกองบัญชาการใหญ่แห่งจิตอยู่กลางมันสมอง สำหรับที่อื่นนั้นเป็นสถานีถ่ายทอด หรือกองบัญชาการย่อยแห่งจิต แต่ผู้บำเพ็ญเพียรจะเข้าทางไหนก็ได้ตามสะดวก ส่วนคำว่าจิตใจ ความหมายที่แท้จริงคือความรู้สึกนึกคิดของดวงจิตที่มันสมองไม่ใช่ที่หัวใจ หัวใจคืออวัยวะที่เต้นทำงานของมันเพื่อสูบฉีดเลือดอย่างเดียว การที่มนุษย์เป็นคนใจดีใจร้ายโง่เง่าซึมเศร้าหรือเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เป็นเรื่องของขุมพลังจิตที่อยู่กลางมันสมอง หัวใจ ไม่มีหน้าที่อื่นใดนอกเหนือไปกว่าสูบฉีดโลหิตไปหล่อเลี้ยงชีวิต รูปธรรมจักรเท่าที่ปรากฏขึ้นทั่วทุกมุมโลกมีรูปร่างต่างๆไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นรูปแบบ เพราะหลังจากพุทธกาลมาแล้ว มหาสูตรธรรมจักรของพระพุทธองค์ถูกนำไปใช้ในวงการต่างๆวัตถุประสงค์ต่างๆในวิทยาการทางโหราศาสตร์ได้นำมหาสูตรธรรมจักรไปใช้เป็นแผนผังเป็นโครงสร้างดวงชะตาสำหรับทำนายทายทักโชคเคราะห์ของมนุษย์ เส้นรุ้งเส้นแวงในวิชาภูมิศาสตร์ เส้นแนวการโคจรของดวงดาวในวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เคมีฟิสิกส์พลังงานความร้อน แสงเสียงและอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ก็คือมหาสูตรธรรมจักรนี้ทั้งสิ้น เนื่องจากวิทยาการใดๆก็ตามทีเถิดไม่ว่าจะเล็กอภิมหาเล็กยิ่งกว่าละอองไอนิวเคลียร์ หรือใหญ่ยิ่งจนหาขอบเขตมิได้ ไม่ว่าจะมีมาแล้วกำลังมีอยู่ หรือจะมีขึ้นอีกในกาลข้างหน้า และไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งใด มิติลี้ลับมหัศจรรย์แค่ไหน ธรรมจักรจะแตกตัวย่อย่นหรือขยายขึ้นติดตามครอบคลุมไว้อย่างสิ้นเชิง โดยไม่มีวิทยาการหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเล็ดรอดพ้นไปได้เลย ทั้งรูปธรรมนามธรรมการปรินิพพานของพระพุทธองค์จึงอยู่ที่สังขารของพระองค์ท่านสลาย ตามกฎของอนิจจัง แต่ดวงจิตพระองค์เป็นศูนย์ยังอย่างยิ่ง จะต้องเป็นไปตามกฎของศูนย์ยังคือ จะว่าไม่มีก็ไม่มี จะว่ามีอยู่ก็มีอยู่ แต่พระองค์ยังอยู่แน่ๆจึงยังไม่สิ้นสภาพนิพพานหรือจุดศูนย์กลางอย่างยิ่ง ถ้าเช่นนั้น พระองค์อยู่ที่ไหน ก็ขอเรียนให้ทราบทั่วกันว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ในจุดศูนย์กลางอย่างยิ่งของธรรมจักรมหาสูตรครอบมหาอนันตจักรวาลและกาลเวลาอันสุดแสนอภิมหัศจรรย์ รูปร่างที่แท้จริงของมหาสูตรกลมและกลมยิ่งกว่าความกลมใดๆในทุกทิศทาง เปรียบเทียบได้กับลูกนิมิตที่ฝังไว้ใต้โบสถ์ทุกโบสถ์ และทรงประทับอยู่ในพระพุทธรูปทุกๆรูปอันเป็นศูนย์ยังแห่งจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อีกทั้งทรงประทับอยู่ในพระธรรมคำสอนอันเป็นประโยชน์ต่อมวลหมู่มนุษย์ รูปพระธรรมจักรสมัยทวาราวดี ซึ่งค้นพบที่นครปฐมนั้น ผ่านกาลเวลาเคี่ยวกรำ แตกชำรุดสึกกร่อน เหลืออยู่เพียง 2-3 ชิ้น ต่อมาพระธรรมจักรชำรุดถูกเติมเต็ม โดยฝ่ายศิลปะแนวพุทธจักรของกรมศิลปากร ด้วยของเก่าที่เจือปนด้วยของใหม่จึงดูกระดำกระด่าง แต่จะอย่างไรพระธรรมจักรก็ครบถ้วนเรียบร้อยบริบูรณ์งดงามแล้วอย่างลึกลับ เพราะลักษณะอันกระดำกระด่างนั้นเสริมเติมพลังบวกและพลังลบ ที่สถิตอยู่ในพระธรรมจักรให้ปรากฏชัดขึ้นท่ามกลางสายตาชื่นชมของพุทธบริษัท เมื่อวิเคราะห์ดูอย่างถี่ถ้วนจะประจักษ์ถึงความจริงที่ว่าของเดิมที่มีมาแต่โบราณกาลกับของเสริมเติมแต่งใหม่มีอยู่อย่างละครึ่งหนึ่งจริงๆดังราวกับเจตจำนงของสิ่งสูงสุดเบื้องบนที่คอยปกปักพระศาสนา พุทธศาสนิกชนท่านใดค้นพบแก่นแท้ของสัจธรรม ที่สถิตอยู่ในพระธรรมจักรนี้ ท่านย่อมมีสิทธิ์ได้รับรู้ความพิเศษสุดมหัศจรรย์ด้วยตัวของท่านเอง สำหรับนักค้นคว้าในศาสตร์สาขาต่างๆเท่าที่มีในโลก มหาสูตรธรรมจักรจะเป็นประทีปโคมทองส่องแนวทางอันก้าวหน้าล้ำยุคให้ท่าน ให้วิทยาการทุกอย่างทั้งหลายแหล่ประดามีเพราะผังสูตรธรรมจักรคือโครงสร้างของทฤษฎีในวิทยาการต่างๆให้แก่นักค้นคว้า เปรียบเสมือนเปิดประตูให้ภูมิปัญญาที่เหลือ ถ้าต้องการสรรสร้างสิ่งใดให้ต่อยอดกันเอาเอง แล้วจะพบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วจนน่าทึ่ง สำหรับนักค้นคว้าวิทยาการทางจิตไม่ต้องค้นคว้าเพิ่มเติมสิ่งใดลงในมหาสูตรนี้เลย ท่านก็สามารถค้นพบแนวทางปฏิบัติจิตอย่างถูกที่สุดและทำได้ไม่ยากเย็นอย่างที่คิด เพราะนี่คือวิธีเข้าถึงสุญญ์แห่งจิตอย่างตรงไปตรงมาที่สุดของที่สุด ท่านบำเพ็ญเพียรทางจิตกระทั่ง ขยับเข้าไปใกล้ศูนย์ยังแห่งจิตคือจุดศูนย์กลางตามผังธรรมจักรมากเท่าใดท่านจะรู้เรื่องจิตมากขึ้นทุกเวลานาที สิ่งที่ท่านพึงสังวรระวังให้จงหนักคือ ระหว่างทางที่ใกล้จะพบความพิเศษสุดมหัศจรรย์นั้น จะมีสิ่งหนึ่งทำให้นักปฏิบัติจิตทั้งหลายลืมตัวมัวเมา สิ่งที่ว่านั้นคืออำนาจแห่งจิตของท่านนั่นเอง มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นอนุภาคศูนย์ยังแห่งอำนาจจิตหรือพลังจิต ก่อนที่จะเข้าถึงใจกลางจิต ซึ่งเป็นขุมพลังใหญ่ หรือศูนย์ยังแห่งจิตอันแท้จริง ที่เรียกว่านิพพานหรือปรมังศูนย์ยัง ณจุดจุดนั้น พลังอำนาจทางจิตจะก่อเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาล โคตรพลังแห่งจิตจะก่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้แก่ท่านนานับประการ มันอาจที่จะหนุนส่งท่านเข้าถึงความเป็นผู้มีมหิทธิฤทธิ์เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนิยายปรัมปรา แต่แล้วมันก็จะฉุดรั้งท่านไว้ณจุดนั้น ให้ท่านหลงไหลได้ปลื้มนิยมยินดีในความเป็นผู้วิเศษ ต่อมามันก็จะก่อกิเลสให้ท่านอย่างท่วมท้น ในที่สุดท่านก็จะถอยห่างออกมาจากจุดนิพพานด้วยความเต็มใจเอง พลังจิตเปรียบเสมือนแสงแดด หากใช้แว่นขยายดำเนินการรวมแสงเป็นจุดจุดเดียว แสงนั้นก็จะมีพลังอำนาจความร้อนแรงลุกไหม้ได้ และเพราะจุดเช่นว่านี้แหละทำให้หลายๆคนที่ปฏิบัติจิตไปถึงจุดนั้นแล้ว หลงเข้าใจผิดคิดเอาเองว่าเป็นจุดนิพพาน เมื่อผนวกกับการมีอำนาจจิตยิ่งใหญ่อย่างไม่คาดฝัน บางท่านเลยเข้าป่าปลีกวิเวกไปเป็นโยคีฤาษีดาบส ห่างไกลจากจุดนิพพานหลายล้านโยชน์ บางท่านมีฤทธิ์เหนือธรรมดาแล้วหวนมาสร้างความวุ่นวายแสวงหาผลประโยชน์ทางโลกีวิสัยให้ตนเอง เปลือกนอกเหมือนผู้วิเศษมาโปรดความจริงต้องการทรัพย์สินเงินทอง หารู้ไม่ว่าความหลงไหลลืมตนลืมตัวนั้น ท่านขาดอำนาจควบคุมจิตตัวเองแล้ว พลังจิตจะเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพลงทุกขณะ เมื่อสิ้นสุดการมีพลังอำนาจทางจิตก็เมื่อนั้นแหละที่กรรมจะสนองกรรม การพิพากษาโทษจะเกิดขึ้นกับท่านทั้งอาณาจักรที่มีสังขาร และอาณาจักรที่ไม่มีสังขารท่านจะเดือดร้อนแสนสาโหดอย่างยาวนานน่ากลัวใจทีเดียว แต่ถ้าท่านสังวรระวังข้อที่ว่านี้แล้ว เมื่อได้พลังจิตมาเป็นคุณสมบัติของตนเอง ต่อจากนั้นก็ช่วยสรรสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมมวลหมู่มนุษย์พอเหมาะพอควร ท่านจะได้มาซึ่งกุศลกรรมอันน่าสรรเสริญและมีความเจริญรุดหน้าในทางพลังจิตต่อไป พระพุทธองค์ทรงบรรลุถึงจุดนิพพานหรือปรมังสุญญังแห่งจิต พระองค์ทรงบรรลุถึงความมีอภิมหาพลังจิตสูงสุดในห้วงมหาอนันตจักรวาลยิ่งกว่าเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลก พระองค์ก็ไม่ได้โปรดการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทางจิต ให้ผู้ใดเห็นผิดปกติเกินความพอเหมาะพอควร และไม่ได้ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์เอาตัวรอดไปแต่ลำพังเลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าความพอเหมาะพอควรแก่วิสัยของสภาพที่เป็นอยู่คือเรื่องสำคัญยิ่งของผู้ตรัสรู้ธรรมวิเศษ ใครดำเนินตามพระธรรมคำสอนตามพุทโธวาทของพระองค์ด้วยทางสายกลางพอดีพอดีไม่กริ่งเกรงหรือระมัดระวังลึกซึ้งเกินไปจนผิดจากพุทธประสงค์จะเข้าถึงแก่นแท้ของความจริงที่ควรรู้อย่างอริยชน อริยชนก็คือผู้เจริญด้วยภูมิปัญญา ผู้เจริญด้วยภูมิปัญญาก็คือนักปราชญ์ในพระพุทธศาสนา และพุทธศาสนาก็คือวิทยาการของอารยชนนั่นเอง